ดูให้จบแล้วจะรู้คำตัดสินล่าสุดจากศาลฎีกา ที่ว่าแม้ไม่ได้ยิง ก็อาจโดนข้อหาพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้ เรื่องจริงจากศาลฎีกาปีนี้เลยครับฎีกา สองแปดหนึ่งสามทับสองห้าหกเจ็ด วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมีเรื่องชกต่อยกัน แล้วแยกย้าย แต่เรื่องไม่จบ ตกกลางคืน ฝ่ายที่แพ้กลับไปรวมกลุ่มเพื่อน แล้วพกปืนย้อนกลับมา ตามหาคู่อริ แล้วก็มีคนในกลุ่มยิงคู่อริบาดเจ็บ คนที่ไปกับกลุ่มแต่ไม่ได้ยิง สู้คดีว่า ผมไม่ได้เป็นคนยิง จะมาหาว่าผมพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนได้ยังไง แต่ศาลฎีกาตัดสินว่าผิดครับ และเป็นการพยายามฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนจริง ๆ เพราะอะไร เพราะศาลมองว่าการที่คุณมีเรื่องแล้วกลับไป ไปเตรียมปืน แล้วย้อนกลับมาที่เกิดเหตุ พฤติกรรมทั้งหมดนี้มันแสดงให้เห็นแล้วว่า คุณคิดและวางแผนมาแล้ว ว่าจะมาก่อเหตุร้าย ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า ดังนั้นจึงเป็นการไตร่ตรองไว้ก่อนครับ เป็นอุทาหรณ์สำหรับวัยรุ่นใจร้อนเลยนะครับ หัวร้อนแค่ไหน ถ้ากลับไปเอาอาวุธแล้วย้อนมา โทษหนักทันที แล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนยิง แค่มากับเพื่อน แต่รู้ว่าเพื่อนมีปืน ควรจะต้องรับโทษเท่าคนยิงไหม คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันครับ